สมชายมีเหรียญอยู่ 4 ชนิด ก็คือเหรียญ5 บาท เหรียญ1 บาท 50 สตางค์และก็ 25 สตางค์ โจทย์เขากำหนดไว้ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีจำนวนเท่าๆกันด้วย และทั้งหมดเลยเนี่ยครับรวมกันเป็นเงินก็คือ 114 บาท 75 สตางค์ ถามว่าสมชายเนี่ยมีเหรียญ50 สตางค์นะ คิดเป็นเงินกี่บาท keyword ของโจทย์ในข้อนี้นะครับคือคำว่ามีจำนวนเท่าๆกัน ขั้นแรกใส่เหรียญก่อนนะครับ มีเหรียญ5 บาท 1 บาท 50 สตางค์และก็ 25 สตางค์โดยแปลงทั้งหมดเป็นบาทนะ มีจำนวนเท่าๆกัน พี่ขิมก็ให้แต่ละเหรียญเนี่ยมีจำนวน A เหรียญดังนั้นมูลค่าก็คือเอาเหรียญด้านซ้ายคูณกับจำนวนก็จะได้เป็นมูลค่านะครับ ทั้งหมดรวมกันเป็นเงิน 114 บาท 75 สตางค์เอาทั้งหมดนั่นแหละมารวมกัน คิดเลขออกมาหน่อยได้เป็น 6.75A จะมีค่าเท่ากับ 114.75 ย้าย 6.75 ไปหารนะครับ โดยการปัดจุดไปทางขวา 2 จุด ทั้งบนและล่าง หารออกมาแล้วตัว A ของเรามีค่าเท่ากับเลข 17 อย่าเพิ่งตอบ 17 นะครับ โจทย์ถามว่าไอ้เจ้าเหรียญ 50 สตางค์นั่นน่ะ คิดเป็นเงินกี่บาท ก็เอา 17 เหรียญไปคูณกับตรง 50 สตางค์นะ ได้ออกมากลายเป็น 8.5 บาท ข้อนี้ตอบข้อ 4 นะครับผม